สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นัทจะมารีวิวการใช้ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ อันเนี้ยจะไม่ได้เน้นแบบว่าเทคนิคเนาะ เพราะว่าคนอื่นทำกันไปหมดแล้ว นัทจะรีวิวการใช้จริงให้ดูนะคะ ภาพถ่ายกล้องหน้า กล้องหลัง กลางวันกลางคืน ซูมให้ดูกันชัดๆว่าต่างจากของเดิม หรือไม่อย่างไรนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้มา ก็อยากจะบอกว่านัทใช้ สิบสอง Pro Max แล้วก็ขยับไป สิบห้า Pro Max ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันต่างเยอะอยู่นะ แบบว่าเนี่ยชัดขึ้น ซูมมันก็สีมัน มันดูมีความสดขึ้น แต่อาจจะติดเหลืองหน่อย ตอนใช้ iPhone สิบสอง Pro Max มันจะไม่ค่อยเหลือง อะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ฝั่งตรงข้ามนู่น คนละซอยเลยนะ แต่ว่าซูมแล้วก็พอเห็นเลขทะเบียนอยู่
ราชสีมา อุทัยธานี ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรี
นี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู
สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร
อันนี้ถ่ายจากกล้องหน้าในรถ ซึ่งมีความสั่นไหวมากแล้วนะถือมือเดียวเป็นผู้หญิงด้วยเนาะ
ภาคตะวันออกจังหวัด และ ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก
มันก็จะมีความสั่นมากๆเลยแหละ
และมีพายุรุนแรงบางแห่ง
แต่ว่าเขาก็ค่อนข้างเก็บการสั่นได้แบบดีในระดับหนึ่งนะ
บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา
เราไม่ได้ตั้ง anti shake ด้วยแหละ
สาม เมตรต่อชั่วโมง
ถ้าตั้งมันก็จะดีกว่านี้
กว่าสองเมตร
แล้วก็อันนี้นี่
ภาคใต้ ฟ้าคะนองร้อยละ
ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ อันนี้ก็ดู smooth นะ แต่ว่าเนี่ยพอซูมไปอ่ะ คือยิ่งเราซูมเนาะ เป็นธรรมดา มันก็จะแบบ
เวลาสาม
อะไรก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย อยู่ไกลมาก ซูมมา ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง แล้วก็ห้า คือสังเกตเนาะ พอเราซูมมันจะมีวงเล็กๆให้เราดูด้วยอยู่ตรงไหนแล้ว ดีมาก อันนี้ก็เป็นภาพเอามายั่วๆเพื่อนๆเฉยๆน้ำมันในไก่ออกมาติ่งๆ คือเห็น detail รายละเอียดอะชัดนะ อันนี้อยู่ในระยะแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้มากลางคืน กลางคืนก็ ก็รู้สึกว่าน่าจะสว่างกว่านี้ดูกล้องหน้านี่แทบไม่เห็นแหละ ส่วนถ้าใครอยากจะดูเนี่ย อันนี้คลิปนี้ของนัทที่ลงไปล่าสุดนะคะ สอนใช้เครื่องมือผมเนี่ย จะถ่ายด้วยกล้องหน้าของ iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งแบบสีมันโอเคมาก คือไม่ต้องปรับฟิลเตอร์ ไม่ต้องใส่อะไรเลยอะ ผิวเราดูแบบนุ่ม smooth ขึ้น ซึ่งปกติไม่เป็นอย่างนั้น มันจะมีความชัดแต่ผิวดูสุขภาพดี และอันนี้คือในห้องธรรมดาที่ไม่ได้เปิดไฟ แค่เปิดผ้าม่านให้แสงจากผ้าม่านลอดเข้ามาเท่านั้น คุณภาพไมค์โอเค คุณภาพกล้องหน้าโอเค ดีกว่า สิบสอง Pro Max เยอะมาก ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครที่ เอ่อ ข้ามรุ่นแบบนัทอะ สัก สองสาม เจนอะ ก็เปลี่ยนเหอะดี แต่ถ้าแบบสมมุติเราใช้สัก สิบสี่ Pro Max แล้วเราอยากเห็นความแตกต่างอะใน สิบห้า Pro Max มันแทบจะไม่ได้ต่างมาก เพราะนัทไปเปรียบเทียบกับมือถือของเพื่อนนัท มันอาจจะมีต่างแค่แบบการส่งสัญญาณผ่านหัวก็แบบคล้ายๆกึ่งๆบลูทูธ แต่อย่างอื่นก็เดิมๆ แล้วก็มีกล้องอะที่ชัดขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย การซูมได้มากขึ้นนิดนึง แต่ถ้าอยากได้ความต่างก็รออีกสักปีหน้า มันเผื่ออาจจะมีอะไรที่ต่างมากกว่านี้ แต่คือตอนนี้แบบ <laughs> แบรนด์นี้เขาไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรให้มันต่างมากอะเนาะ เพราะว่าลูกค้า loyalty อยู่แล้ว ด้วยคุณภาพ product ด้วยการตลาด ด้วยอะไรต่างๆ ด้วยความรักต่อแบรนด์ ก็นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเงินของเรา เราทำงานมา เราเก็บเงินมา เราสบายใจอยากซื้อ ไม่เดือดร้อนใครเราก็ซื้อนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย